คุณคิดว่านรกมีจริงไหม
ไม้ ไม้ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไม้ ฟื้นสิไม้
หนูเจ็บหัว
เจ็บหัวเหรอลูก เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวป้าจะรีบพาไปโรงพยาบาลลูกรอแป๊บนึง มาลูก ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้บ้าง
ป๊าวางหนูลงก็ได้ค่ะ หนูเดินไหว
ไหวแน่นะลูก อดทนไว้นะ เดี๋ยวป้าจะหาคนมาช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สวัสดี ท่านทัศนัย สหราช
ใช่ ผมเอง ช่วยพาลูกผมไปโรงพยาบาลที หรือไม่ก็เรียกกู้ภัยให้ผมก็ได้นะ
มันไม่ใช่จุดประสงค์ที่เรามาอยู่ตรงนี้
อะไรกัน
จริงๆแล้วเราคือยมทูต มีหน้าที่มารับท่านในค่ำคืนนี้
เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วนะถ้าไม่ช่วยก็หลีกไป เฮ้ย
สวัสดีอีกครั้งครับเราคือยมทูต ชื่อของท่านคือทัศนัยสหราช ชาตะ 19 เดือน 10 2515 มรณะ 25 เดือน 8 2565 ซึ่งคือวันนี้ <laughs> ถึงเวลาของท่านละ
เป็นไปไม่ได้
ป๊าคะ หนูอยากกลับบ้าน เรากลับบ้านได้หรือยังคะ หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวลูก
ทีนี้ท่านจะเชื่อเราได้หรือยังนะ ว่าเราคือยมทูต
ครับน้องครับน้องครับ น้องครับน้องครับ ฝั่งผู้ชายเป็นไงครับ
ป๊าคะหนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้านไปหาแม่
ถ้างั้น ผมขอโอกาสกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับท่าน
โอกาสเหรอ โอกาสสำหรับอะไรเหรอครับ
เอางี้ดีกว่า ท่านอยากได้อะไร ท่านบอกมาตรงๆเลยดีกว่า เอาเงินไหม เงินผมมีมากมายมหาศาลเลยนะ เอาไหม
ท่านก็น่าจะรู้ว่ายมทูตอย่างเราเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น มันก็ไม่แน่
อะไร
ลูกสาวท่าน ชีวิต แลกชีวิต
ป๊าคะ หนูอยากกลับบ้าน เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
นี่ เรื่องนี้ลูกสาวผมไม่เกี่ยวนะ และถ้าจะเอาชีวิตแลกชีวิตอะ ลูกน้องผมเพื่อนพ้องผม มีตั้งหลายคนจะเอาสักกี่ชีวิตอะบอกมาสิ
ท่านกำลังเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอยู่นะรู้ตัวเปล่า
แล้วไง ชีวิตผมมีค่ากว่าพวกนั้นตั้งเยอะ
ท่านไม่อายลูกของท่านบ้างเลยเหรอ ท่านใช้อะไรมาตัดสินนะว่า ชีวิตของท่าน มีค่ามากกว่าชีวิตของผู้อื่น
นี่มันจะไปยากเย็นอะไรฮะ รับไปเถอะนะแล้วก็ปล่อยให้ผมกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งมันก็แค่นั้นเอง
งั้นแสดงว่าท่านก็ยังไม่เคยเห็นสิ่งนี้ละสิ
เรื่องนี้ไว้ใจผมได้เลยนะครับ
ผมอยากให้ผู้ใหญ่นำเงินจำนวนนี้ครับไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
โอ้โหเยี่ยมจริง เดี๋ยวคุณช่วยเซ็นเอกสารนี้ให้ผมหน่อย
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
ยินดีครับ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมด
น้าคนนี้เขาโกหกเราใช่ไหมคะป๊า
ป๋าทำเองอ่ะป๋าก็อยากให้ครอบครัวของเรามีความสุข อยากให้พวกเราสบาย ป๋ารู้ว่ามันผิด หนูอย่าโกรธป๋าแล้วลูก
ชีวิตที่ผ่านมาของท่านนั้นเนี่ย ท่านจะโกงอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ หรือทุกสิ่งที่ท่านปรารถนา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่สามารถโกงได้นั่นคือความตาย นั่นคือสัจธรรมของโลกใบนี้ เรา ในฐานะของยมทูต ก็ต้องรักษากฎนั้นไว้เช่นกัน
ป๊าคะ ป๊าไม่ไปได้ไหมคะ หนูไม่อยากให้ป๊าไป
ถึงเวลาที่ป๊าต้องไปแล้วลูก หนูดูแลตัวเองดีๆนะ ป๊ารักหนูนะลูกคนดีของป๊า
มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไหร่ ชีพไม่คืน